ครับรับขวัญครับมาฮอดบ้านแล้วครับห่างอยู่ห่างกาซากิโลกว่า มีแรงใจแล้ว ที่ที่กลับมานี่กลับมาเลยบ่ครับหรือจั่งใดครับเนี่ยได้กลับไปอีกบ่เบิ่งสถานการณ์ก่อนแม่นบ่
บ่ให้ไปอีกดอก
หือ
บ่ให้ไปอีกดอกบ่เป็นพ่อบ่ให้ไปอีก
บ่ให้ไปแล้วติผู้เป็นพ่อ
อ่า
เอาเดี๋ยวเบิ่งกันไปต่อไป เอาชีวิตรอดมาฮอดไทยนี่ก็โล่งใจเนาะครับเนาะ
เออผมผมมีชีวิตมาถึงมานั่งอยู่นี่หน้าบ้านนี่ก็บ่แห้งแล้ว
แม่นครับ
ดีใจแล้ว
ครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับ เด้อดีใจหลายครับมาฮอดบ้านเราแล้ว ปลอดภัยแล้วครับ
ได้ดึงมันเนี่ย
อีกผู้หนึ่งอยู่ไกลแม่นบ่ครับ
ยังไง
ห่าง
เออที่หัวหน้ามันโทรคุยกันอยู่
อืมน่าจะอยู่ทางภาคเหนือพู้นล่ะเนาะแม่นบ่
ทำไงหลบเหรอ
ผู้อ้ายนี่ให้น้องมาก่อน เพราะว่าน้องน้องอยู่ใกล้
ไม่เห็นมันยิงคนยิงผู้หญิง
น้องอยู่ใกล้อันตรายกว่านะ
ขึ้นรถมาก็ยิงด้วยเหรอ
ครับ ผู้อ้ายเพิ่นให้น้องมาก่อนครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นอยู่ไกลอ่าครับผม.